พญานาคองค์แดง
3 เศียร
และพญานาคท้องเขียว
1 เศียร
วันนี้เป็นวันเผด็จศึกกูจะต้องทำให้เสร็จให้ได้ มาวัดประกอบลองให้ได้รูปทรง จะได้นำลงกล่องเตรียมบรรจุแล้วไปบูชากันที่ภูทับเบิก มึงว่าได้ยังวะแต่งานนี้กูก็เริ่มไม่ค่อยมั่นอีกแล้ว เฮ้ยแล้วนี่มันกองอะไรวะ ขนมเยอะแยะไปหมดเลย ฉันขอกินบ้างได้ปะ
ปะทอ
นี่มันไม่ใช่ขนมนะ นี่คือยอดสีประจำวันเกิดของแต่ละคนที่สั่งทำขันหมากเบ่งเบิกทรัพย์ส่วนพญานาคทั้งองค์เขียวและก็องค์แดง พร้อมเดินทางแล้วนะ จากจังหวัดสมุทรสงคราม สู่วัดป่าภูทับเบิก จังหวัดเพชรบูรณ์ มามามาเรามาถึงแล้วนะ เรามาไหว้ปู่ศรีสุโธพญานาคและแม่ย่าศรีปทุมมาพญานาคินี กันก่อนเลยเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่จะขึ้นไปสู่พระมหาเจดีย์โพธิปักขิยธรรมกราบนมัสการขอพร และเริ่มทำพิธี ถวายบายศรีขันหมากเบ่งเบิกทรัพย์และสวดคาถามหาจักรพรรดิ108 จบแต่ฉันตื่นเต้นกับสถานที่ที่นี่มากๆ บอกเลยว่ามาเป็นครั้งแรก ก็มาขอรูปท้องจากพญานาคเพื่อขอพรกันก่อน จุดไหนที่ท้องใหญ่ก็นั่นแหละพระคลัง และนี่ก็คือด้านหลังของพระมหาเจดีย์โพธิปักขิยธรรม พอมาถึงก็รู้สึกถึงความร่มเย็นน่ารื่นรมมากๆ ซึ่งที่เดินอยู่รอบๆเนี่ยนะ ก็เพื่อมาหามุมประกอบองค์บายศรีที่ได้เตรียมมาให้แล้วเสร็จ และแล้วฉันก็เจอมุมสงบในสวนหลังพระมหาเจดีย์แต่มีเรื่องน่าแปลกทุกอย่างเหมือนถูกจัดวางไว้ให้แล้วเสร็จ ทั้งโต๊ะที่จัดทำบายศรีในที่สงบใต้ร่มไม้อันร่มเย็น และโต๊ะประกอบเครื่องไหว้ทำพิธี ทุกอย่างดูเป็นใจไปซะหมด
น้องกูน่ามีความสุขมาก มันทำท่าสะแยะยิ้ม
นั่งทำไปอย่างชิวๆเหมือนไม่มีอะไรเร่งรีบ
มึงเร็วเลย
นี่กูรีบตั้งแต่มึงเหมือนนั่งสะแยะยิ้มอยู่หลังสวนอุ้ยนางทำเสร็จแล้วนางโชว์กล้อง เฮ้ยมึงโชว์ยังไงมึงเอานิ้วมาบังใบสีหมด ขันหมากเบ่งเบิกทรัพย์งานนี้อาจารย์ชัยวัฒน์มหายันรวย เดินทางมาร่วมทำพิธีด้วยเลยนะ ต้องให้ช่วยผูกสายสิญจน์ให้เข็ดเฮ้ยคุณพ่อแทงอะไรมาขึ้นมาแล้ว เฮ้ยนี่มันยอดเทียนเบิกทรัพย์พ่อแทงผุดขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ ก็เก๋ดีนะ แล้วก็ล้อมด้วยสีทอง เทียนสีแดงนี่แหละแทนดาวอาทิตย์ที่หมายถึงทรัพย์คุณแม่ของเราก็ช่วยอย่างขมักเขม้นตั้งหน้าตั้งตาม้วนลูกเดียวม้วนเก่งจริงนะแม่อัญเชิญพญานาคเศียรที่หนึ่งวันนี้แหละกูจะได้ประกอบทั้งสามเศียรสักที รู้สึกถึงความตื่นเต้นพร้อมกับความปิติเบิกบานใจ ที่ได้สัมผัสกลิ่นอายน้อยๆของพญานาคงานนี้ลูกทำด้วยความตั้งใจ และด้วยความศรัทธาที่มีต่อองค์พญานาค
สายพญานาคเท่านั้น
ที่เข้าใจได้สองเศียรแล้ว และเศียรที่สามก็ได้นำขึ้นมาแล้ว ฉันรอเวลานี้มานานแล้ว ขึ้นมาแล้วทั้งสามเศียรดูมีออร่าท้องสีแดงเงาวับจับใจ เกล็ดระยับดูเป็นลอนเงา
และหนึ่งอย่างที่ผูกไว้บนยอดมึงไม่เอาออกเหรอ เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวตอนนำไปตั้งค่อยเอาออก
มีงั้นตอนยกไปก็หลุดหมดอัญเชิญองค์เขียวเศียรเดียวมาประกอบเศียรเดียวคราวนี้คงไม่ยากเท่าไหร่
มึงตอกเบาๆหน่อย
โต๊ะสะเทือนไปหมดติดตาเลยเฮ้ยเอาหางมาโปะเว้ยเอาล้อมฐานไปเลยเนาะประมาณนี้ได้ปะวะมีกี่เส้นก็เอามาโปะลงไปนั่นแหละจะได้ดูมีอะไร แล้วมีอะไรวะเออแล้วมีอะไรวะเสร็จแล้วปะวะงานรีบเริ่มมานั่งทำตรงนี้ตั้งแต่เที่ยงตอนนี้เวลา5 โมงเย็นแล้วยังไม่ได้ประกอบพิธีเลยเชื่อไหมว่าคราวนี้ยอดสั่งจองทำขันหมากเบ่งเบิกทรัพย์100 กว่าขันพร้อมติดชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเจ้าของเพื่อเสริมทรัพย์เสริมบุญบารมีกันให้เต็มที่เลย และใครที่สั่งกันมาไม่ทันไม่ต้องน้อยใจ เพราะคราวหน้าวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 65 นี้ เราจะไปกันที่วัดป่าคลอง 11 ปทุมธานี หรือที่เรียกกันว่าคำชะโนด
2 แล้วทำบายศรีพญานาคเสริมทรัพย์ ไปขอพรให้ปู่พญานาคช่วยเสริมทรัพย์ให้กับเรา แล้วเราจะเฮงดีมีทรัพย์ไปด้วยกัน สะกิดมาได้เลยนะ ติดตาม
พิธีบูชาขันหมากเบ่งเบิกทรัพย์ใน EP ที่ 4 นะ